สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม มาหาป้าหมอนนะคะเนาะ ป้าหมอนเพิ่นมีโชคมีลาภมีดวง มีโชคมีลาภมีดวงสองสามงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม จนคุณป้าเพิ่นได้สร้างเฮือนหลังใหม่ค่ะท่านผู้ชม ถือเลขจนได้สร้างหลังใหม่ นั่นก็เป็นหลังเก่าของคุณป้าหมอนค่ะท่านผู้ชม นี่หลังใหม่ ได้ยินข่าวว่าคุณป้าเพิ่นถือเลขหลายจนได้สร้างเฮือนทองมีสามดาวก็เลยมาติดตามคุณป้าหมอนว่างวดนี้คุณป้าหมอนเพิ่นสิให้เลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ได้ยินข่าวว่าผี มาบอกผีผู้ชายว่าซั่น มาบอกคุณป้าหมอนเพิ่นมาขอกินข้าวกินน้ำ กินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นก็มาบอกเลขว่าซั่น ให้ ตัวเลขเป็นหางเลขในโทรศัพท์ผีนะว่าซั่น สิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดกลับไปฟังจาก ปากของคุณป้าหมอนพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะ กลับไปเบิ่งคลิปของคุณป้าหมอนพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
จ้า
ค่ะ
ับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ยายหมอนเนาะครับเนาะคุณป้าหมอนก็ได้ครับผม
จ้า จ้า
อันป้าหมอนเบาแอมยินข่าวว่า มีโชคมีลาภก็ได้มาติดตาม กับแม่ยายหมอนเนาะครับเนาะ
จ้า
อัน งวดต้องหันกระโชคหมานอยู่ตัวเนาะ
ได้ ได้อยู่จ้า
โอ้ได้อยู่เนาะครับเนาะ
จ้า ฝันจะได้อยู่
โอ้ได้เขามาจากงวดล่ะครับ
ได้มาสองสามงวดละงวดละร้อย
โอ
บางเทื่อก็ห้าสิบ
้ โอ้กะไข่ไข่ไข่ถือว่ามีโชคมีลาภ
จ้า จ้า
เบาแอมผมยินข่าวก็เลยมา ติดตามตัวเลขนะครับ คุณ
อ๋อ
ป้า
จ้า
เอิ้นคุณป้าเนาะครับเนาะ
จ้า ป้าล่ะค่ะ
ครับผม อันงวดในฝันหรือบ่ครับ
โอ้ย งวดนี้ก็ฝันและล่ะ ก็นั่งเล่นหมู่พวกเพิ่นก็มาเล่นนำ สองสามคน พอดี ก็ชวนกันกินข้าวเที่ยง
ครับ
เขาเจ้าก็กินนำแล้วเรียบร้อยล่ะ ป้าก็
อืม
เขาเจ้ากินข้าวกินน้ำแล้ว เขาเจ้าก็เมือบ้านไผบ้านมัน ป้าก็ เก็บข้าว พาข้าวพาน้ำเก็บเมี้ยนไว้งุมไว้
อืม
ป้าก็เป็นคือง่วงนอนก็เลยมานอน ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนี่ล่ะมานอน
อ๋อ กินข้าวเที่ยง
ป้าก็เลย จ้ากินข้าวเที่ยงแล้วป้าก็มานอน
ครับ
มานอนบ่าย นอนได้ กำลังหลับกำลังม่วนกำลังหยังล่ะป้าก็ฝัน
ครับ
ป้าก็ฝันเห็นผู้ชาย ผู้บักใหญ่หนึ่งย่างมา ย่างมาดำคือมึมอยู่ ย่างมาดำคือมึมอยู่เพิ่นก็มา ฮอดเพิ่นก็มานั่งรอใต้ตีนนี่ล่ะ
โอ้ครับ
ก็ว่าโอ๊ยคือหิวข้าวหิวน้ำแท้ขอกินข้าวกินน้ำแหน่เพิ่นว่าเพิ่นหิว
ครับ
จ้าก็สะเดิดลุกขึ้นก็ว่าแหน่มาแต่ไสล่ะว่าซั่นผู้ใดมาแต่ไสคือกินหิวข้าวหิวน้ำอยากกินก็กินโลดกับข้าวกับน้ำก็ป่นปลาลวกผักนั่นล่ะว่าซั่นวางอยู่หั้นล่ะอยากกินก็กินว่ากินให้อิ่ม
ครับ
ก็ว่าบอกเพิ่น
ครับ
พอเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็หันหน้ามาหาเพิ่นก็ว่ามาบอกเลขโอ๊ยสิอยากถูกเลขอยู่บ่มาบอกเลขเพิ่นก็ว่าเนาะ
ครับ
ก็เลยได้บอกเพิ่นถามเพิ่น
ครับ
เลขตัวใดล่ะว่าซั่นอยากถูกอยู่นั่นแหล้วว่าซั่นพอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำสู่ลูกหลานกินลูกหลานก็หลายๆเออลูกหลานก็หลายแต่ก็สวดอยู่
ครับลูกหลานก็หลายเนาะครับเนาะงั้น ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยหันหน้ามาบอกเพิ่นก็ว่าซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าเก้าหกแปดเพิ่นว่า
เก้าหกแปดโอ้
เลข จ้าเก้าหกแปดเลขเพิ่นถือโทรศัพท์ถือย่างมาแล้วเพิ่นก็บอกหางเลขเบอร์โทรศัพท์เพิ่นถือมานั่นล่ะ
ครับ โอ้เบอร์โทรศัพท์
อันเป็นผี
เป็นผีหรือเปล่าครับ โอ้ครับ
โต บักใหญ่หนึ่งเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็ย่างงวกไปเพิ่นก็ย่างจากไปก็เลยมาคิดนึกได้ว่าเอ้าเก้าหกแปดมันคือหมายเลขโทรศัพท์ของป้าหมอนแท้น้อก็เลยว่าจั่งซี้
อืม อืม
ก็เลยว่าเออพอดีล่ะวันที่หนึ่งมีนาป้าสิซื้อเบิ่งค่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเพราะว่าฝันได้สามสี่งวดแล้วก็ได้งวดละร้อยอยู่
โอ้ครับครับ
จ้าแต่ว่าดวงกำลังเข้าบ่ก็เลยว่าจั่งซี้เดี๋ยววันที่หนึ่งก็สิค่อยสิซื้อ
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่นำเบิ่ง
ครับ
จ้ากับกับเลขมักตัวหนึ่งก็สามเจ็ดบ้านเลขที่
บ้านเลขที่
ตัวนี้บ้านเลขที่ป้าหมอนดอกตัวนี้
โอ้ครับ
จ้าเลยไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อค่ะผู้ใดมักผู้ใดสนใจ
ครับ
จ้าป้าหมอน
อัน เอาเอาเอาต่อครับคุณป้า
จ้าป้าหมอนก็สิไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคเบิ่งวันที่หนึ่งนี่ล่ะ
ครับ
ซื้อจักร้อยสองร้อย
อืมครับครับอันฝันนี่ฝันกลางเว้นเนาะคุณป้า
จ้าฝันกลางเว็นจ้าฝันบ่ายโมงบ่ายสองกินข้าวเที่ยงแล้วนี่ล่ะ
อืม กินข้าวเที่ยงอยู่หน้าบ้านเนาะ
จ้ากินข้าว จ้ากินข้าวเที่ยงอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ
อืมครับครับครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะในความฝันพ่อบอก
ผู้ชาย
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายครับ
จ้า เป็นผู้ชาย
อืม
อืม
ชาย
ตัวใหญ่ดำบ่ครับหรือจั่งใด
โอ้ยตัวใหญ่ดำแล้วเพิ่นมาเพิ่นก็สิมาบอกเลขตัวเพิ่นจะค่อยมาบอก
อืมแต่มันผัดไปตรงกับหมายเลขโทรศัพท์คุณป้าบ่
แม่น
โอ้
หมายเลขตรงกันกับโทรศัพท์ป้าหมอนพอดี
โอ
ก็เลยว่าโอ้ยเลขนี่ก็มักอยู่
้
ว่าสิไปซื้อ
ครับ
เสี่ยงโชคเบิ่ง
อืมเพิ่นมาขอกินข้าว
ถ้า จ้าเพิ่นมาขอกินข้าว
กินข้าวกับหยังล่ะครับคุณป้า
โอ้ยกินข้าวกับป่นปลาลวกผักเฮานี่ล่ะ
โอ้ป่นปลาป่นหยัง
จ้า
ครับครับครับ
ป่นปลาลวกผักบ้านพื้นบ้านเฮานี่ล่ะบ่มีหยังกินดอก
อืม
เพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็
เพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็บอกเลขจ้ะ
บอกเลข อ๋อ
ก็ว่าจะถูกเลขบ่สิเอาเลขมาให้ก็ถือโทรศัพท์มานั่นล่ะก็เลยบอกหางเลขโทรศัพท์เพิ่น
อืม อืม
พอดีมันตรงกันกับหางเลขโทรศัพท์ประมอนพอดี
อ๋อเลขตรงกันตัวใดก็คะ
จ้า เก้าหกแปดจ้ะ
เก้าหกแปด
เก้าหกแปด
บ้านเลขที่น่ะสามเจ็ดเนาะ
อืม
จ้าบ้านเลขที่สามเจ็ด
ครับโอ
จ้า
้งวดที่ผ่านๆมานี่ก็ฝันแบบเดียวกันอยู่บ่หรือฝันแนวใดครับ
งวดที่ผ่านมาก็ฝันอยู่ฝันคนละอย่างแต่ก็ได้อยู่ร้อยหนึ่งห้าเจ็ด
อืม อืมห้าเจ็ดมาหันโอ
จ้า
โอ้งวดว่างหันเนาะค่ะห้า
้ครับ
จ้า
เจ็ด
งวดวันหันห้าเจ็ด
โอ้ก็ดีดีใจนำ
อืม
ได้อยู่ร้อยหนึ่งจ้า
ดีใจนำ
ค่ะ
ครับผม
จ้า
อืม
ได้เลขล่างเนาะ
จ้าได้เลขล่างค่ะ
ครับผมครับผม
ตอนนี้ก็ไปเสี่ยงทายเบิ่งซื้อทั้งล่างทั้งบนนั่นล่ะกันไว้
อืม ครับครับครับ
จ้าซื้อสลับกันทั้งสามโตวนั่นล่ะ
ครับ
ถึงมาแล้วจังหวัดค่ะนี่
โอ้ยถึงมาแล้วสามสี่งวดละจ้ะ
อืม
อัน
คันบ่ได้ล่างก็ได้บนสลับกันอยู่หั่นล่ะ
อืมครับครับครับ
อืม
จ้า
ฝันจั่งใดอีกแน่บ่ครับบัดนี้
บ่ทันฝันแล้วหรือใกล้มื้อสิเลขออกพุ่นจั่งสิฝันอีกก็บ่ทันรู้อยู่
อืมแต่แต่
จ้า
อืม
แต่ว่ามื้อนี้ก็ฝันก็มาอั่นได้เฮ็ดงานเมื่อยๆมันก็เลยมานอนก็เลยมาฝัน
อืมเสือบรับว่าซั่นซะเนาะ
อืม
จ้า
ครับ
จ้า
โอ
ก็เลยหลับอยู่หน้าบ้าน
้ อืมครับครับ
ก็เลยฝัน
ครับ
เพิ่นมาขอกินข้าวเนาะ
เพิ่น
จ้าเพิ่นมาขอกินข้าว
อืม
เพิ่นบอกเลขแล้วเพิ่นก็ย่างไป
ครับ อืมครับ
ย่างไปก็เพิ่นก็หายไปนำวิบตาแล้วก็ว่าผีนั่นล่ะ
ครับเอาถามเบิ่นเบิ่งสิถามอันคุณป้าหยังอีกถามเบิ่งให้สิถาม
คุณป้าเฮ็ดงานอยู่ไสน้อค่ะ
โอ้ยคุณป้าอยู่ไปเฮ็ดงานอยู่ในเมืองจ้าเป็นแม่บ้าน
ครับ ครับโอ้ครับมามากินข้าวเที่ยงกับนอนฝันเนาะ
จ้ามากินข้าว จ้ามาแต่กินข้าวเที่ยงก็นอนก็เลยฝัน
ครับครับ
มันเมื่อย
ครับ
นอนหลับเสือกไปก็เลยฝัน
ครับโอ้ก็ขอบคุณคุณป้าที่หลายเด้อครับเด้อ
จ้า จ้า
ที่ให้แนวทางดีๆ เอฟ ซี ครับผมท่านผู้ชมก็ลองเอาเบิ่งเนาะ
จ้า
นี่เป็นผีผู้ชายเนาะมาบอก
จ้าผีผู้ชายจ้า
โทรศัพท์มาเลยบ่
จ้าเพิ่นถือย่างถือโทรศัพท์ย่างมาแล้วเพิ่นก็มาขอกินข้าว
อืมผมก็ว่าหายากอยู่ได้ที่มาบอกตรงกันกับเลข
เลข
โทรศัพท์คุณป้าเนาะ
จ้าแม่น
ครับผมเอาย้ำตัวเลขให้อีกนะครับ
ถูก อันตัวเลขป้าก็ เก้าหกแปดค่ะ
ครับเก้าหกแปด
จ้าเก้าหกแปด
ครับ
บ้านเลขที่ล่ะ
บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดจ้ะ
ครับครับครับ
นี่ไป ซื้อเสี่ยงทายเบิ่งเด้อค่ะเพิ่นให้มาให้โชคให้ลาภแล้ว
อายุอายุ อายุคุณป้าเท่าใดน้อ
อืม
อายุคุณป้าสี่สิบแปด
ค่ะ
อืมสี่สิบแปดปีครับ
สี่สิบแปด
จ้าสี่สิบแปดปี
โอ้
สี่สิบแปดปีกลายมาบอนวันมกราเนี่ยวันที่ยี่สิบมกรา
อืมครับ ครับก็ลองเอาไปซื้อเบิ่งเนาะคุณป้าเนาะประทานมีโชคนำกันครับ
จ้า จ้า
โอ้ก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณป้าได้หลายเด้อครับที่
คุณป้าหมอนย้ำตัวเลขอีกครั้งหนึงนะคะ
โอ้ยหมอนฝันเห็นผีมาบอก
อ๋อ
ท่านผู้ชมก็มักชื่นชอบก็ซื้อเด้อค่ะ เก้าหกแปดจ้า
บ้านเลขที่เหรอคะ
บ้านเลขที่ประมอนมากก็สามเจ็ด
สามเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
จ้า
บ้านเลขที่สามเจ็ด
สามเจ็ด
เก้าหกแปด
เก้าหกแปด
ค่ะ ก็ขอบคุณคุณป้าหมอนหลายๆเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวต้องมีสามดาวกับสแกนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ คุณป้าหมอนเพิ่นก็ผู้มีโชคมีดวงถือเลขมาแล้วสองงวดสามงวดเลยเนาะค่ะ
จ้า
งวดนี้ก็อาจสิมีโชคอีกเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ขอให้ป้าหมอน มีโชคมีลาภมีเฮงรวยเด้อค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต้องมีสามดาวสิสรุปอีกครั้งหนึงเนาะค่ะเนาะนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของป้าหมอนค่ะท่านผู้ชม เก้าหกแปด เก้าหกแปด ผีมาบอก มาขอกินข้าวกินน้ำ กินข้าวกินน้ำเสร็จ ก็บอกเลขเก้าหกแปด เก้าหกแปด ป้าหมอนว่าบ้านเลขที่สามสิบเจ็ด บ้านเลขที่สามสิบเจ็ด ประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกห้าเนาะค่ะเนาะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ท่องมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะโชคโชคมันมาเฮงๆรวยๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เก้าหกแปด เก้าหกแปด สามเจ็ด สามเจ็ด